เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมระดับวิจัยระบบคัดลอกผสมนะครับผม วันนี้เป็นตอนที่ 2275 ถึงตอนที่ 2276 นะครับผม เอาละครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานนี้ดีกว่าครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าคริสตัลสีฟ้าเรานี้มีผลลัพธ์ต่อเราไปอย่างมากเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาด้วยความประหลาดใจหลังจากที่ทำการขัดเกลาคริสตัลสีเงินดังกล่าวก่อนหน้านี้เขาได้ใช้คริสตัลสีเงินไปเป็นตัวบอลมากแต่ในเวลานั้นรากฐานกระดำเพาะของเขายังคงอยู่ในขอบเขตสูงสุดของบำพุทธบังขั้น8ซึ่งการขัดเกลามันต่อไปมันแทบจะไม่ให้ผลลัพธ์ใดๆแต่ตอนนี้เย่ถึงได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตบรรพบุรุษระบังขั้นเก้าถึงขั้นแรกเขาสามารถทำการขัดเกลาคริสตัลสีเงินต่อไปได้ซึ่งเขาจะสามารถดูดซับพลังงานที่มีอยู่ภายในคริสตัลสีน้ำเงินในระดับที่สูงขึ้นอีกด้วยผลลัพธ์ของมันนั้นดีมากกว่าในอดีตด้วยซ้ำไม่นานมากนักรากฐานกระดานบล็อกของเขาก็ได้มีความมั่นคงและยังคงเพิ่มระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องและด้วยความเร็วเท่านี้มันคงอีกไม่นานที่เขาจะสามารถยกระดับรากฐานกระดานบล็อกของตัวเองไปสู่ขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบังคันเก่าตาหลังจากที่ทำให้รากฐานการเพาะมีความมั่นคงแล้วเย่เทียนก็ทำการทดสอบเจจำนวนเตาแฮนของเขาขอบเขต 16.5 เจจำนวนเตาแฮนของเขาได้เพิ่มขึ้นมาจากขอบเขต 15.8 เป็นขอบเขต 16.5 มันเพิ่มระดับขึ้นมาเล็กน้อยแต่เจจำนวนเตาแฮนั้นเป็นวิธีการเฉพาะของบรรพบุรุษบังคันเก้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นตั้งแต่ขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบังขั้น8ไปจนถึงขอบเขตบรรพบุรุษบังคันเก้าเจจำนวนเตาแฮนนั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใดซึ่งมันเป็นเรื่องดีไปอย่างมากที่มันสามารถยกระดับขึ้นมาได้สิ่งที่ทำให้เย่เทียนมีความสุขจริงๆก็คือรากฐานกระดานบล็อกของเขาได้ยกระดับมาถึงขอบเขตบรรพบังคันเก้าครึ่งขั้นซึ่งเขาสามารถใช้ของเหลวสีดำเพื่อทำการควบแน่นเจจำนวนเตาแฮนันต่อไปตาเพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่จำนวนเตาแฮนันในวันต่อมาเย่เทียนเริ่มใช้ของเหลวสีดำเพื่อเสริมสร้างขอบเขตเจำนวนเตาแฮนันของเขาและใช้คริสตัลสีน้ำเงินเพื่อทำการยกระดับขอบเขตกระดอนบล็อกของเขาเองส่วนร่างกายเขารอบอีกตนที่ในหอคอยขั้นสูงของขอบเขตที่เขาทำบินจะใช้ทักษะการล้อมรวมดอกไม้เต่าร่วมมือกับอาณาเขตเต่าต้นกำเนิดแห่งนั้นเพื่อทำการควบแน่นดอกไม้เต่าแห่งชีวิตขันกาและดอกไม้เต่าต้นกำเนิดขันกาให้เขาด้วยกันอย่างสมบูรณ์เพราะท้ายที่สุดแล้วมีเพียงการล้อมรวมดอกไม้เต่าแห่งชีวิตขันกา และดอกไม้เต๋าต้นกำเนิดขันกาให้ไปถึงขอบเขตที่แท้จริงเท่านั้นมันจึงจะทำให้เขามีสิทธิ์ในการโจมตีขอบเขตโพธิบังคันกาหลังจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปหลายแสนล้านลูกจุดำปานในวันนี้เย่เทียนได้ทำการทดสอบแต่จำนวนเตาแหนาของเขาและตอนนี้มันได้มาถึงขอบเขต19แล้วและเขาจะสามารถยกระดับต่อไปได้ด้วยความเร็วเช่นนี้แต่จำนวนเตาแหนาของเขาในขอบเขตป้องกันบังคันเก้าครึ่งขั้นจะสามารถไปถึงขอบเขต20ได้จะแน่นอนแต่จำนวนเตาแฮนตันในขอบเขต20นั้นเป็นระดับที่น่าสะพรึงกลัวไปอย่างยิ่งมันเหนือกว่าบำเพ็ญบังคันเก้าทั่วไปไปอย่างมากนอกจากนี้รากฐานกระดานเพาะของเย่เทียยังได้รับการยกระดับขึ้นมาไปอย่างมากมันนั้นค่อยๆเข้าใกล้กับขอบเขตสูงสุดของบำเพ็ญบังขั้นเก้าครึ่งขั้นส่วนดอกไม้แห่งชีวิตขันกาและดอกไม้เต๋าต้นกำเนิดขันเก้าของเย่เทียก็ได้ถูกหลอมรวมกันอย่างสมบูรณ์ 100% มันได้กลายเป็นดอกไม้เต๋าต้นกำเนิดแห่งชีวิตอาจจะกล่าวได้ว่าเย่เทียนในตอนนี้สามารถโจมตีขอบเขตบางพุทธบังคันเก้าครึ่งขั้นได้ตลอดเวลาแต่อย่างไรก็ตามเขาจะไม่ทำการโจมตีมันในตอนนี้เพราะท้ายที่สุดแล้วเขาจะสามารถยกระดับต่อไปได้ในขอบเขตพุทธบังคันเก้าครึ่งขั้นเขาจะทำการโจมตีขอบเขตบำพุทธบังคันกาหลังจากที่ตัวเขาไม่สามารถยกระดับต่อไปได้และด้วยวิธีนี้เมื่อเย่เทียนเข้าสู่ขอบเขตพุทธบังคันกาความแข็งแกร่งของเขานั้นก็จะเพิ่มขึ้นมาไปอย่างมากณเขตแดนดงห้าในวันนี้ไม่ได้มีเรื่องใดเกิดขึ้นภายในที่แห่งนี้แมงกะพรุนแห่งความมืดได้เกิดปากข้างขึ้นมาเนื่องจากเวลาตอนหามหน้ารองมาจากวิญญาณที่จะคาราแมงกะพรุนแห่งความมืดนั้นจึงถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามภายในเขตแดนต้องห้ามเธอนั้นไม่ได้มีสมาชิกภายในเผ่าพันธุ์ถ้าหากจะพูดกันตามตรงแล้วก็เธอนั้นเคยมีสมาชิกภายในเผ่าแต่ทุกคนได้ถูกฆ่าตายเมื่อเธอได้เกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาแมงกะพรุนแห่งความมืดมีนิสัยที่บ้าคลั่งไปอย่างมากและพฤติกรรมส่วนตัวของมันนั้นก็ไม่ได้ดีมากนักนอกจากนี้เนื่องจากรอยตะปาทับในการเป็นบันทึกภายในพื้นที่ต้องห้ามมันจึงแสดงความดุร้ายและบ้าคลั่งขึ้นมาบางครั้งซึ่งประเด็นก็คือมันไม่ได้มีกฎเกณฑ์ใดๆที่สามารถบ่งบอกเกี่ยวกับเธอได้เลยตุ้มในขณะนี้ออร่าของแมงกะพรุนแห่งความมืดได้แพร่กระจายไปทั่วบริเวณเขตแดนต้องห้ามและพื้นที่บางส่วนก็ได้ถูกทำลายโดยออร่ารุนแรงของเธอและจะมีหลายพื้นที่ที่ถูกทำลายโดยการโจมตีอบาคำของเธออีกดูแมงกะพรุนแห่งความมืดเกิดบาครั้งขึ้นมาอีกแล้วเราจะต้องตามหา วิญญาณที่จะคาตายมีเพียงวิญญาณที่จะอะไรเท่านั้นถึงจะสามารถหยุดยั้งเธอได้ใช่แล้วพวกเราต้องทำการเชิญตัวตนของเขาเข้ามาไม่อย่างนั้นเราคงจะไม่สามารถหยุดยั้งแมงกะพรุนแห่งความมืดได้และในขณะนี้วิญญาณที่จะคาตายก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเขาได้เดินทางเข้าหาแมงกะพรุนแห่งความมืดแมงกะพรุนแห่งความมืดเจ้าควรจะไปอยู่ในทะเลต้นกำเนิดของเทือกเขาทมิฬเพื่อสงบความบ้าคลั่งให้ได้เสียก่อนวิญญาณที่จะอะไรได้กล่าวขึ้นมาภายในอดีตในตอนที่ผนึกจะไม่ถูกทำลายลงแมงกะพรุนแห่งความมืดได้ถูกผนึกเอาไว้ในทะเลต้นกำเนิดของเทือกเขาทมิฬไปสนใจดังนั้นแม้ว่าเธอจะบ้าคลั่งอย่างใดเธอก็ไม่สามารถเอามาจากทะเลต้นกำเนิดเทือกเขาทมิฬได้ซึ่งมันจะไม่ส่งผลกระทบต่อเขตแดนต้องห้ามภายในที่นี้แม้แต่น้อยแต่ในตอนนี้เนื่องจากผนึกนั้นอ่อนแอลงแมงกะพรุนแห่งความมืดที่เกิดบางครั้งขึ้นมาจึงได้สร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อเขตแดนต้องห้ามและยิ่งไปกว่านั้นหากพวกเขาไม่สามารถหยุดยั้งแมงกะพรุนแห่งความมืดได้แม้ว่าเขาจะส่งเธอเข้าสู่ทะเลต้นกำเนิดที่เขาทำบินแต่ด้วยพลังของแมงกะพรุนแห่งความมืดเธอก็คงจะสามารถเอามาได้อย่างง่ายดายดังนั้นเขาจึงได้ทำการดึงแมงกะพรุนแห่งความมืดเข้าไปในทะเลต้นกำเนิดของเทือกเขาทมิฬโดยใช้กำลังซึ่งใช้อำนาจทำการกดขี่เธอและบังคับให้เธออยู่ในพื้นที่แห่งนี้วิญญาณที่จะคาราได้ทำการต่อสู้กับแมงกะพรุนแห่งความมืดอยู่หลายกระบวนท่าซึ่งทำให้เธอนั้นสงบลงชั่วขณะหนึ่งจากนั้นก็ดึงแมงกะพรุนแห่งความมืดเข้าไปในส่วนลึกของทะเลต้นกำเนิดเทือกเขาทมิฬทันทีที่เธอเข้าสู่ส่วนลึกของทะเลต้นกำเนิดเทือกเขาทมิฬแมงกะพรุนแห่งความมืดก็เริ่มบาคลั่งขึ้นมาอีกครั้งซึ่งเธอต้องการพุ่งตัวออกมาจากทะเลต้นกำเนิดเทือกเขาทมิฬด้วยพละกำลังของเธอดังนั้นด้วยเหตุนี้วิญญาณที่จะคาราจึงสามารถทำได้เพียงโจมตีแมงกะพรุนแห่งความมืดเท่านั้นเพื่อป้องกันให้เธอไม่สามารถออกไปได้แม้ว่าการต่อสู้ของพวกเขานั้นจะน่าสะพรึงกลัวไปอย่างมากแต่พลังของตาประทับการผนึกของเทือกเขาทมิฬนั้นมันก็น่าสะพรึงกลัวมากเกินไปดังนั้นพลังทำลายล้างของพวกเขาจึงไม่สามารถออกจากที่นี้ได้ขอบเขตเสริมสร้างในระดับสูงสุดสองคนกำลังต่อสู้กันอย่างนั้นเหรอเย่เทียนรู้สึกตกใจเล็กน้อยอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ทำการต่อสู้อยู่ในที่นี้ตลอดเวลาซึ่งมันไม่สำคัญว่ามันจะส่งผลกระทบต่อเขาหรือไม่แต่ถ้าหากพวกเขาสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของเขามันคงจะเป็นเรื่องแย่เรียนที่เทียนจึงได้ทำลายร่างกายของเขาในทันทีเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายนั้นรับรู้ถึงการมีอยู่ของเขาทางเลือกแบบนี้ปลอดภัยยิ่งกว่าไม่อย่างนั้นถ้าหากตัวตนของเราได้ถูกค้นพบเราคงจะไม่สามารถดำดิ่งไปในทะเลต้นกำเนิดเทือกเขาทมิฬได้อีกต่อไป เย่เทียนได้คิดกับตัวเองเพียงพริบตาเดียวช่วงเวลาหนึ่งก็ได้ผ่านไปเย่เทียนได้ทำการเคารพร่างกายของวานรแห่งความตายจากนั้นก็ให้วานรแห่งความตายแอบเข้าไปในทะเลต้นกำเนิดเตื้อคทำบินเพื่อทำการตรวจสอบสถานการณ์ในทันทีซึ่งเขาสัมผัสได้ถึงออร่าที่รุนแรงของแมงกะพรุนแห่งความมืดแม้ว่าคู่ต่อสู้นั้นจะไม่ทำการต่อสู้อีกต่อไปแต่สถานการณ์นั้นมันยังคงเหมือนเดิมซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีเมื่อเห็นเช่นนี้เย่เทียนก็ได้ที่จะยอมแพ้โดยสิ้นเชิงเขาจะกลับเข้ามาในทะเลต้นกำเนิดเตื้อคทำบินภายในอนาคตอันใกล้แท้เพราะอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้อยู่ไกลมากนักจากขอบเขตขีดจำกัดของบรรพบุรุษบังคันเก่าครึ่งขั้นแม้ว่าเขาจะไม่ทำการฝึกฝนในทะเลต้นกำเนิดเตื้อคทำบินเขาก็สามารถใช้เวลาในการฝึกฝนด้วยตัวเองได้และยิ่งไปกว่านั้นในหอคอยเก้าชั้นยังมีสมบัติที่มากมายและถ้าหากเขาใช้มันในการบ่มเพาะความเร็วในการฝึกฝนของเขานั้นก็คงจะไม่ช้าลงมากนักเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วเพียงแค่พริบตาร้านดุกเดบันก็ได้ผ่านไปจะเดินมองเตาแฮนตันได้ไปถึงขีดจำกัดที่ขอบเขต 20.3 ส่วนรากฐานกระดำเพาะก็ไปถึงขอบเขตขีดจำกัดของบรรพบุรุษบังคันเก้าครึ่งขั้นแรกและร่างกายก็ไม่สามารถยกระดับต่อไปได้อีกส่วนดอกไม้เตาแห่งชีวิตขันกาและดอกไม้เตาต้นกำเนิดขันกาก็ได้รวมกันถึง 100% ในขณะนี้เราไม่สามารถที่จะยกระดับต่อไปได้อีกแล้วในตอนนี้เราทำได้เพียงทำลายพันธนาการเพื่อยกระดับกลายเป็นบรรพบุรุษบังคันกาเย่เทียนมีความเข้าใจชัดเจนมากว่าโดยรากฐานและศักยภาพของเขาการกลายเป็นบุตรบังคันเก้านั้นมันเป็นเรื่องง่ายไปอย่างมากมันมีอัตราความสำเร็จเกือบจะ 100% ทันใดนั้นเย่เทียนก็ทำการสัมผัสเพื่อโจมตีขอบเขตบุตรบังคันกาเพื่อเตรียมการในการฝึกฝนภายในสถานที่ล้ำค่าสำหรับบุตรบังคันกาและให้หอคอยเก้าชั้นคอยทำการปกป้องเขาทำให้บุตรเตาคนอื่นไม่สามารถขัดขวางการยกระดับของเขาได้หอคอยเก้าชั้นได้ตอบรับการสมัครของเย่เทียนอย่างรวดเร็วทำให้เย่เทียนนั้นสามารถเข้าไปภายในภูเขาทองสูงสุดได้เขาจะทำการยกระดับภายในที่แห่งนี้ณหอคอยเก้าชั้นภูเขาสีทองสูงสุดกำลังป้องกันภายในที่แห่งนี้แข็งแกร่งไปอย่างมากมีบุตรบังคันกาในขอบเขตผู้แข็งแกร่งทำการดูแลตลอดเวลาและยังมีบุตรบังคันเก้าจวันป่าที่ทำการฝึกฝนอยู่ในที่แห่งนี้แถมยังเชื่อมต่อโดยตรงกับต้นกำเนิดของทะเลสีดำเงียบสงบ ดังนั้นความหนาแน่นของพลังงานจึงไม่ได้อ่อนแอไปกว่าทะเลต้นกำเนิดขอบเขตที่คารามินแม้แต่น้อยเย่เทียนเดินทางในที่นี้เป็นครั้งแรกเช่นกันเพราะท้ายที่สุดแล้วเขาไม่ได้มีคุณสมบัติจะเข้ามาภายในที่นี้ในช่วงเวลาปกติเขาจะมีสมบัติในการเข้ามาภายในที่แห่งนี้ก็ต่อเมื่อเขากลายเป็นบรรพบุรุษบังคันกาของหอคอยเก้าชั้นหรือกำลังจะทำการโจมตีขอบเขตบรรพบุรุษบังคันเก้าเท่านั้นหลังจากเข้าสู่ภูเขาสีทองสูงสุดเย่เทียนเข้าสู่ห้องปฏิเดเบตาที่มีไว้สำหรับการยกระดับโดยเฉพาะ จากนั้นเขาก็ได้ทำการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตบุตรบังคันกากุญแจสำคัญในการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตบุตรบังคันเก้านั้นคือการควบแน่นดอกไม้เต่าต้นกำเนิดแห่งชีวิตแต่ดอกไม้เต่าต้นกำเนิดแห่งชีวิตนั้นมันยากที่จะถูกกำเนิดขึ้นมาเพราะมันจำเป็นต้องใช้เวลายาวนานในการยกระดับและการทำตัวดอกไม้แห่งชีวิตและดอกไม้เต่าต้นกำเนิดให้ก่อตัวเป็นดอกไม้เต่าต้นกำเนิดแห่งชีวิตและสร้างดอกไม้เต่าแห่นางขึ้นมาและเป็นเพราะดอกไม้เต่าแห่นานแม้ว่าบุตรบังคันเก่าขึงขาดจะไม่ทำการควบแน่นเต็มดวงเตาแห่นางขึ้นมาแต่เต็มดวงเตาแห่นั้นนั้นจะเกิดขึ้นในทันทีหลังจากที่พวกเขากลายเป็นบรรพบุรุษในบางคันกาเย่เทียนได้ทำการควบแน่นจะเต็มดวงเตาแห่นางขึ้นมาได้แล้วซึ่งเขาได้กล่าวค่าบรรพบุรุษบางคันเก่าทั่วไปเป็นอันแรกดังนั้นจึงรายงานไปยังป่าสำหรับเขาที่ทำการรอมรวมเต็มดวงเขาด้วยกันตุ้ม แต่จำนวนคนเย่เทียนค่อยๆเปลี่ยนเป็นเต่าต้นกำเนิดจากนั้นก็รอมรวมเข้ากันดอกไม้เต่าต้นกำเนิดแห่งชีวิตรอมรวมพวกมันทั้งสามเข้าด้วยกันในสมบูรณ์ตุ้มเต่าทั้งสามประเภทได้ทำการรอมรวมกันอย่างรวดเร็วและค่อยๆกลายเป็นเต่าแฮนตันกระบวนการนี้รวดเร็วไปอย่างมากและไม่นานดอกไม้เต่าแฮนนั้นก็ได้ถูกกำเนิดขึ้นและในขณะเดียวกันโซ่ตรวนพันธนาการในความมืดก็ดูเหมือนจะถูกทำลายเมื่อทำการสัมผัสตุ้มโซ่ตรวนพันธนาการที่บนมัดขอบเขตพุทธบังคันกาได้ถูกทำลายลงอย่างง่ายดายโดยเย่เทียซึ่งเขาไม่ต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากใดๆจากนั้นร่างกายของเย่เทียนก็เริ่มเปลี่ยนแปลงและแจมดวงเตาแห่ในของเขานั้นก็เริ่มมีขอบเขตที่สูงยิ่งขึ้นในทุกๆลมหายใจของเย่เทียพลังงานของเขานั้นพุ่งสูงขึ้นด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อพลังงานจากภูเขาสีทองสูงสุดได้พุ่งทะยานรอมรวมเข้าสู่ร่างกายของเย่เทียทำให้เขาบรรลุการยกระดับอย่างรวดเร็วภายในส่วนลึกของภูเขาทองคำสูงสุดบรรพบุรุษเตาแห่งจบสามารถยกระดับได้แล้วอย่างนั้นเตอตัวตนที่แข็งแกร่งที่เป็นบุตรบังคันกาในขอบเขตผู้แข็งได้กล่าวขึ้นมาใช่แล้วข้าไม่คิดเลยว่าบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบจะสามารถยกระดับไปยังขอบเขตบรรพบุรุษบังคันการวดเร็วขนาดนี้ความเร็วที่นี้มันรวดเร็วเมื่อเกินไป ข้าจำได้ว่ามันไม่ได้นานมากนักที่บรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบกลายเป็นบุตรบังคันเก้ากึ่งขาดแต่ตอนนี้เขาสามารถกลายเป็นบรรพบุรุษบังคันเก้าได้อย่างรวดเร็วข้านั้นทำการพิดานฝึกฝนมาเป็นเวลานตาข้านั้นได้ยินมาว่าบรรพบุรุษเตาแฮนตันอยู่ในขอบเขตบุตรบังขั้น8เท่านั้นแต่ในชั่วพริบตาบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบก็มาที่ภูเขาทองคำสูงสุดและกลายเป็นปรมาจารย์เตาคันกานี่เหมือนน่าเหลือเชื่อไปอย่างมากบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบก้าวมาสู่ขอบเขตบุตรบังคันเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาไม่รู้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะเพิ่มไปถึงระดับใดได้แล้วมันน่าจะสามารถที่ได้กับ บรรพบุรุษบังคันเก้าทั่วไปเพราะในตัวตนทั้งหมดที่ทำการยกระดับมาตาต่างก็เป็นตัวตนเทพสวรรค์ทั้งสิ้นมันไม่มีทางที่เขาจะทรงพลังมากถึงขนาดนั้นแต่อย่างไรก็ตามด้วยอัตราการเติบโตของบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบเขาอาจจะแซงนาคาได้ในเวลาเพียงไม่นานใช่แล้วขีดจำกัดพลังชีวิตของพวกเราอยู่ที่ขอบเขต100แต่ขีดจำกัดพลังชีวิตของบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบนั้นสามารถเกินขอบเขต100ตาและเมื่อระดับพลังชีวิตไปถึงขอบเขต100ทุกๆการยกระดับมันคือการเปลี่ยนแปลงพลังชีวิตครั้งใหญ่ ในขณะที่บรรพบุรุษบังคันเก้าเหล่านี้พูดคุยกันเย่เทียนค่อยๆทำให้รากฐานการเพาะของเขามีความมั่นคงยิ่งขึ้นและไม่นานมากนักเย่เทียนก็ออกมาจากการปิดการฝึกฝนก่อนอื่นเขาจะต้องทำการทดสอบเจตจำนงเตาแห่งของเขาเสียก่อนและในไม่ช้าผลลัพธ์ก็ได้ออกมาขอบเขต 28.2 เมื่อเห็นผลลัพธ์ดังกล่าวเย่เทียนก็รู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากเมื่อเทียบกับบรรพบุรุษบังคันเก้าคนอื่นที่เพิ่งจะยกระดับข้ามผ่านมาตาเจตจำนงเตาแห่งของพวกเขานั้นแต่มีขอบเขตเพียงแค่3เท่านั้นแม้มันจะสามารถเพิ่มขึ้นมาเป็นระดับ10ภายในเวลาอันรวดเร็วแต่เมื่อเทียบกับเย่เทียนแล้วตัวตนเหล่านั้นอ่อนแอไปอย่างมากนอกจากนี้เขาเพิ่งจะทำการยกระดับในช่วงเวลาต่อไปนี้เจตจำนงเตาแห่งของเขาจะสามารถยกระดับได้อย่างง่ายดายซึ่งเขาจะสามารถเพิ่มขอบเขตของมันได้มากกว่า30และอาจจะเป็นระดับ40ไปก็ตามซึ่งไม่เพียงเท่านั้นเจตจำนงเตาของเย่เทียนยังเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาและร่างกายของเขานั้นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเช่นกันความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขานั้นได้เพิ่มขึ้นมาอย่างน้อย10เท่าจากอดีตนอกจากนี้พลังชีวิตของเขายังได้รับการยกระดับขึ้นมาเป็นอย่างมากมันได้ไปถึงขอบเขต96ในทันทีด้วยการยกระดับเพียงครั้งเดียวความแข็งแกร่งของเย่เทียนก็สามารถแซงหน้าอดีตได้อย่างสมบูรณ์มันเพียงพอที่จะชนะตัวตนในอดีตของเขาได้อย่างง่ายดายด้วยความแข็งแกร่งของเขาภายในปัจจุบันแม้แต่บรรพบุรุษเต่าในขอบเขตบุรบังคันกา ยังห่างไกลจากการเป็นคู่ต่อสู้ของเขา เขาจะสามารถที่ได้กับตัวตนที่สว่างในขอบเขตบุรบังคันเก้าในสมัยโบราณเหล่านั้นการยกระดับเป็นบุรบังคันเก้ามันทำให้เราในระดับสูงของหอคอยเก้าชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วและไม่นานหลังจากที่เขายกระดับผ่านได้สำเร็จเขาก็ได้รับรางวัลมาจากหอคอยเก้าชั้นอย่างแรกก็คือทรัพยากรบำบัดบังคันกาทางที่จะรับบ้านและทรัพยากรเหล่านี้เพียงพอสำหรับเขาที่จะฝึกฝนได้อย่างรวดเร็วในช่วงเวลาหนึ่งประการที่สองก็คือการแต่งตั้งเขาซึ่งมันจะถูกเรียกว่าเย่เทียนเขาสามารถไปยังหอคอยชั้นสูงบางแห่งในฐานะผู้นำหอคอยหรือเขาสามารถทำหน้าที่เป็นผู้อาวุโสภายในหอคอยระดับสวรรค์ได้แต่แน่นอนว่าเย่เทียนยังคงรับตำแหน่งเป็นผู้นำหอคอยชั้นสูงภายในเทือกเขารามินตะไบตาหลังจากที่คุณคิดดูครู่หนึ่งเย่เทียนก็คงรักษาตำแหน่งเป็นรองผู้นำหอคอยชั้นสูงต่อไปเพราะท้ายที่สุดแล้วถึงแม้ว่าเขาจะไปยังหอคอยสวรรค์มันก็คงจะไม่มีความหมายอะไรเขาได้กลายเป็นบุตรบังคันกาของหอคอยเก้าชั้นแล้วในตอนนี้เขาถือว่าเป็นตัวตนระดับสูงในหอคอยเก้าชั้นดังนั้นการไปยังหอคอยอื่นๆจึงไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมากนักหรือด้วยอัตราการเติบโตของเขาในไม่ช้าเขาจะกลายเป็นผู้นำระดับสูงของหอคอยเก้าชั้นอย่างแท้จริงดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องสนใจตำแหน่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้อีกต่อไปหลังจากที่กลายเป็นบุตรบังคันเก้าแล้วเย่เทียนก็สามารถฝึกฝนภายในภูเขาทองคำสูงสุดได้เป็นเวลานานแต่เขาจำเป็นจะต้องจ่ายด้วยคะแนนซึ่งมันเป็นเหตุผลว่าทำไมอุตบังคันเก้าหลายคนจึงต้องการรับคะแนนอยู่แต่อย่างไรก็ตามสำหรับอุตบังคันเก้าแล้วการรวบรวมคะแนนนั้นเป็นเรื่องง่ายไปอย่างมากยกตัวอย่างเช่นคุณสามารถได้เก็บเงินสำหรับการเทศนาซึ่งคุณอาจจะรับคะแนนหลายร้อยล้านในคราวเดียวแต่มันไม่ได้มีโอกาสเช่นนั้นมากนักเพราะโดยพื้นฐานแล้วหอคอยเก้าชั้นจะเป็นผู้จัดเตรียมจากนั้นก็จะจัดแบ่งส่วนต่างๆมาให้กับตัวคุณอีกทีเย่เทียนไม่รีบร้อนที่จะออกไปข้างนอกในตอนนี้ดังนั้นเขาจึงทำการค้นหาสถานที่ภายในภูเขาทองคำสูงสุดเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยในการเปลี่ยนแปลงฝึกฝนของเขาในขณะเดียวกันเย่เทียนก็ทำการผูกมิตรกับอาวุธบังคันกาภายในหอคอยเก้าชั้นอีกด้วยและด้วยวิธีนี้เวลาจึงได้ผ่านไปอย่างช้าๆรากฐานขนาดของเย่เทียนก็ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนดวงเตาเฮียนังของเขาก็เริ่มที่จะแข็งแกร่งและระดับแห่งชีวิตของเขาก็ได้รับการยาวขึ้นเรื่อยๆเช่นกันพริบตาเดียวหลายแสนล้านลูกเดบันก็ได้ผ่านไป ในเวลานี้เย่เทียนได้ใช้ทรัพยากรที่เขาได้รับมาจากหอคอยเก้าชั้นเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาได้เป็นอย่างมากและระดับพลังชีวิตของเขาก็ใกล้ถึงขอบเขต100แล้วซึ่งมันเป็นขีดจำกัดของพระพุทธบังคันเก่าทั่วไปและเจำนวนเท้าแห่นของเขาก็ได้มาถึงขอบเขต40ในเวลานี้เจำนวนเท้าของเขานั้นมันยากที่จะขัดเกลาไปอย่างมากจะเห็นได้ชัดว่านี่คือจุดสิ้นสุดของช่วงเวลาในการพัฒนาอย่างรวดเร็วเราจะต้องทดสอบประสิทธิภาพในการต่อสู้ของเราเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกได้นะครับผมเอาไว้มาชมกันตอนพรุ่งนี้นะครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นเป็นอะไรกันนะครับผมเอาละครับถ้าได้ภาพประการใดก็ขออภัยในที่นี้ครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวนะครับของครับ